ไปโดนเราไปมันเพื่อแว่งไงเนี่ย
ได้ ผมมันหา6 มื้อ
เอ้ โอ้ตั้งใจไปเอา อย่างเดียวเลยแม่นบ่ปู่
แม่น
โอ้งวดที่แล้ว04เม็ดเดียวบ่ปู่
แม่น
ปาด
โอ้
ไปเอาอำเภอน้ำยืน
พุ่นน่ะบ่อนไปใกล้เด้ไปเอาเพิ่นน้ำยืนพุ่นน่ะ
อุ้มที่ให้แม่นคักแท้
งวดนี้พระอายุ68 ปี
โอ้
ครับผม
ผูกคอตายอยู่ที่บ้านโนนใหญ่
โอ้ อันนี้เป็น
อำเภอแวงใหญ่
เป็นเลขเชือกบ่ปู่หรือเลขอันควัน
บ่แม่นค้อนแล้วเอาอยู่กับ หมองเพิ่นปลูกกันแหละ
โอ้
เพิ่นผูกเฮ็ดต้นไม้บ่ปู่
ปลูกแต่หน้าต่าง
โอ้ไปนั่งเอาอยู่ขอบหน้าต่างเลย โอ้ ตัว โอ้นั่งอยู่พื้น
โอ้
เพิ่นผูกใส่ขอบหน้าต่างก็นั่งอยู่พื้นในเนาะ
เออ
ก็เอาอยู่ขอบหน้าต่างเลย
<coughs> ก็ว่าซั่นตัว
เอาถามจะจอ <laughs> ไปจักคนล่ะปู่
สอง
โอ้ ปู่บ่เห็นเพิ่นออกมาหาบ่ปู่
โอ้ยออกมาโพดก็ตรงที่บ่ก็ตรงไร่บ่เป็น
โอ้
อายุเพิ่นเท่าไหร่ปู่
8
68 ปี
86
ฮะ
86
86กว่าปู่
ฮะ
68
โอ้68บ่ปู่
68
ได้ยินจังได๋ค่อยว่า86ว่ะ
อายุเพิ่น68 ปี
เออ
ปลูกในเฮียนเลยต้น
ปลูกอยู่กุฏิ เอออยู่กุฏิแม่นบ่ปู่
อยู่กุฏิแหละปลูกแต่หน้าต่าง
โอ้
เพิ่นป่วยเพิ่นหยังบ่ปู่
บ่
ดีๆอยู่นี่บ่ขนาด
นี่ดีอะ มันสาเหตุถามพระครูว่าเกี่ยวกับ ลูกบ่ อยู่บ่หัวตา
โอ้
น้อยใจน้อยใจ
เพิ่นพระเพิ่นน้อยใจครับที่ปู่เพิ่นก็น้อยใจเป็นคือกันเนาะเพิ่นก็คนคือกันเนาะถึงว่าน่ะ
นะ
ปู่ได้ยินข่าวปู่เลยเป็นนางเอาเลยเป็นว่าปู่
แม่นเขาก็โทรมาตอกละบ้านนั่นน่ะถูกจักกับปู่
อืม
ไปโทรหา
อยู่ไสกับปู่ปู่ไปเอาอยู่ไสกับขนาด
เอาบ้านโน้นไงอำเภอแวงไง
โอ้
โอ้บ้านแวงไงอำเภอแวงไง บ่ไกลเด้จากนาวังไปก็ได้
ไม่ใหญ่ไม่น้อยมันเนาะ
แวงไงแวงน้อยขอนแก่นพุ่นเนาะ
บ่ไกลเด้
บ่ไกลปานน้ำยืนหรอก
โอ้แม่นอีหลีแหละปู่อำเภอในเมืองไกลกว่าเนาะ
วันนั้น04เม็ดเดียว
เม็ดเดียวโคโล
ว่าบ้าน ลำเนียนมันไม่ไกลๆเด้อพี่น้อง
อันปู่อยู่วัดปู่เฮ็ดประตูแล้วเหรอบ่
เขากำลังเฮ็ดผู้เดินทางมา
โอ้ปูโอ้ปูสิเดินทางไปเอาโชคมาใส่ประตู
บ่แม่นบอกเดี๋ยวนี้อยู่อำเภอเปือยน้อย
โอ้ โอ้
มาเบิ่งบุญบั้งไฟเขาเจ้า
โอ้ครับผม
อืม
เฮ็ดเลขมาแล้วลวงมาปีเลย
โอ้ได้เลขมาแล้วก็ลวงมาเลยว่าติ
วังม่วงอำเภอเปือยน้อย
โอ้
พวกมันซื้อมาแบบ
หลายยายห้างเอาเลขรถ
โอ้
ยา
ตัวไหนล่ะปู
นี่ปากกาแล้วบ่
โอ้
มีแล้วครับมีแล้วปู
เตรียมแล้วปูเตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว381
381
8 1
เลขจักลางจักบนเด้อ
โอ้
47
แล้วก็47
เดี๋ยวนะปูเอาไหมเดี๋ยวนะปูเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ปาดโทษพี่น้อง
เดี๋ยวนะปูเด้อแป๊บนึงครับแป๊บนึง347
ไม่
ตัวไหนก่อน
381
381
อืม
สองตัว47
อ่า
สองตัวแขนแขนเลยพี่น้องเม็ดเดียวแขนแขนได้47
47เม็ดเดียว
381
พอมันมีหักบ่ปูเม็ดเดียวแขนแขนเลย ลาง
งวดงาน40ตัวเดียวโอ้04ตัวเดียวหมู่กงอำเภอน้ำยืนบ้าน
ป๊าด
โอ้อยู่อำเภอน้ำยืนได้04ตัวเดียว
ปัดโทษปัดโทษ
อืม
ปูบ่กลับไปอีกบ่เขาหน่อย
โอ้ยพุ่นละใกล้ๆพรรษาพุ่นละ
โอ้ปูจะไปเฮ็ดอีกสักรอบดิ
อืม
โอ้04เม็ดเดียวซื้อง่ายๆเลยพี่น้องงวดต้องหันเนาะ
อืม
ลืมโทรหาปูพี่น้อง
โอ้เสียดายแห้ง
โอ้ยขอโทษโพดยังสิบ่โทษ
อ่า
โทรหาบ่ไหวอ่ะ
ครับ
คนบ่รับคนยากเด้
บ่เห็นปู
บ่รับ
บ่เห็นเบอร์โทรเบอร์ปูโทรอันโซ่ขึ้นมาไหม
โอ้ยเรียงสิบ่โทษขอโทษตั้งแต่อยู่น้ำยืน
เจ้บ่เบอร์บ่โชว์แม่ปูผมก็เลยบ่ฮู้จักว่าเป็นปูโทรมามื้อนี้ก็เลยเบิ่งเอ้าปูโทรมาทั้งสองสายแล้วว่าซั่นดอก
โอ้เลยแท้มีที่เด็ด
นี่แล้ว
เม็ดเดียวแขนแขนเลยพี่น้องสามตัวหางเดียว
อืม
สามตัวหางเดียวครับเลขล่างตัวคู่เดียวขอหรอ
มันก็เป็นบนเป็นล่างแล้วสองตัวเนาะ
เนาะ
อืม
โอ้งวดแรกซ้
ของบ่มีหักเป็นสิออกใช่แหละ
เออ
เฮ็ด
ก็ได้ล่างก็ได้ของบ่มีหักก็เอิ้น
อืมครับผม
เฮ็ดเป็นขันน้ำมนต์บ่ปูหรือเพิ่นสิมาซื้อเอา
โอ้ยบ่มีเฮ็ดบ่เป็นขันน้ำมนต์
โอ้
เอิ้นมาแล้วก็ขอโลด
ำโอ้
โอ้
แต่ก็ตรงไล่เป็นกูสั่งไปให้เพิ่นให้เบิ่งอยู่
เออครับผมแดงเกี้ยงเครื่องเลยบ่ปู
งาน
ปัดโทษปัดโทษปัดโทษพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลยติ
บนธรรมดาเด้ ของปู่ไปเอานี่ ปู่ถึงว่าได้คักเป็นแขนเนี่ย คือกันกับเชือกผูกคอตาย คันปู่ไปเอานี่ปุ๊บนี่แดงจึ่งขึ่งเดี๋ยวขึ้นเลยเออ
แดงเลยแม่นบ่
แดงเลย คันปู่ได้ไปเฮ็ด
เป็นดอกเนี่ย
เออ
เอาค้อนมันเฮ็ดเป็นอยู่
เอาค้อน ว่าของปู่แขนๆ เลย ครับ เอฟซี ครับผม
การเฮ็ดมันน้ำตาเทียนก็บ่มัก
โอ้ บ่ทันใจบ่ปู่น้ำตาเทียน
แม่น อันนี้เขียนให้แดงจึ่ง อยู่ค้อนมันเลยนายนั่นนายนี่
โอ้ โอ้ ครับผม
เชือกผูกคอเด้อพี่น้องเด้อ งวดแรก
บ่แม่นเชือก
พระผูกคอตาย
โอ้ พระ
พระผูกคอตาย
โอ้ เอา เน้นย้ำพี่น้อง
อายุ 68 ปี ลืมเขียนอายุตัวล่ะ โอ้
อายุ
เออ อายุ 68 ปี ประสาทนั่นนี่เป็นออกอายุเด้ เออ มีพื้นที่หน่อยๆ เห็นที่ดอก 68
ฟังนำกันพี่น้อง ฟังไปแล้วพร้อมๆ
ฟังนำกันเด้อครับเด้อ อายุ 68 ปี
เป็นแนวทาง
เพิ่นบ่
ได้กับปู่
ชื่อเพิ่นก็มี
โอ้ บ่เอาก็ได้ดอกปู่ ครับผม เออ เอาตั้งแต่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นพระก็พอละครับ เอา แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับผม พระผูกคอตาย แดงจึ่งขึ่ง สามตัวบน สองตัวล่างครับ นะ แคปไปเด้อครับเด้อ เอฟซี ครับผม อายุ 68 ปีครับ 381 สามตัวบน 47 ครับ ล่างจักเป็นล่างเป็นบนปู่ว่า มันเป็นได้เบิดแล้วว่าซั่น
บ่มีหัก
ของบ่มีหักว่าซั่น ครับผม
โทรเวียงก็จะบ่โทรไปในช่วงไปเอา 04 อยู่
โอ้ ครับผม แต่ว่าผม
โอ้ย บ่ไหวคือบ่รับ
เออ ความผิดพลาดเกิดขึ้นนำผมเนาะปู่เนาะ ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้
สายสองสาย
ครับผม เอาก็ขอบคุณ ขอบคุณปู่หลายครับผม
สาธุปู่ครับ สาธุครับ
ครับ นมัสการ
ญาติโยม
ครับผม
มีโชคมีลาภบ้านใกล้บ้านไกล อำเภอนั่นอำเภอนี่ คันเบิ่งคลิปแล้วก็ทำบุญสร้างประตูของใกล้สิแล้วละ
ครับผม
ครับ
คันผู้ใดมีโชคมีหมานก็คือฮอดปู่เนาะครับเนาะ ปู่ร่วมสร้างประตูโขงกับปู่ครับอยู่ที่ครับผม ปู่กำลังสร้างประตูโขงอยู่ครับผม
สาธุครับ ปู่ครับ
ครับผม
เจริญเจริญ
สาธุ สาธุครับผม
ฟันธงเลย
ฟันธงเลยปู่ระบาดพี่น้อง เอฟซีทุกท่านก็โทรสัมภาษณ์เอาพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน หลวงปู่เพิ่นไปเอาเลขอยู่ เอาเลขมาแล้วจะมาบ่ทันฮอดบ้านครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน รูปแบบแนวทางวันนี้ที่ปู่เพิ่นไปนั่งเอาพระผูกคอตายพี่น้อง รูปแบบแนวทางก็คือ 38147 ส่วนอายุพระที่เพิ่นมรณภาพเพิ่นผูกคอเนาะ ก็อายุ 68 ปีครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน พระผูกคอมรณะครับพี่น้องเนาะ <coughs> รูปแบบแนวทางก็คือ381สามตัวหางเดียวพี่น้อง ล่างแขนแขน47เม็ดเดียวขอหล่อแล้วอะ บ่ต้องไปหลายตัวพี่น้องอีของบ่มีหักพี่น้อง FC เพิ่นว่าสิเนาะ เอาฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับ สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ